วัยทำงานอีกความเสี่ยงหนึ่งคือเรื่องออฟฟิศซินโดรมนะครับ การไม่ว่าใช้จอใหญ่หรือจอเล็กก็ล้วนมีผลทั้งสิ้นผลออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมันไม่ได้แค่ไปปวดโน่นปวดนี่นะครับแต่มันมีผลกระทบไปถึงกระดูกเส้นเอ็นตาหรือในเรื่องของตัวประสาทอื่นๆสิ่งที่เราต้องทำก็คืออ่ะขยับตัวหรือการยืดเหยียดลองมาฟังศาสตราจารย์ดรเจริญกระบวนรัตน์นะครับ
หลักง่ายๆเลยคุณนั่งอยู่กับที่คุณก็สามารถขยับร่างกายได้อย่างเช่นส่วนที่เป็นลำตัวส่วนไหล่คุณขยับบิดตัวได้คุณยักไหล่ได้คุณขยับร่างกายได้การขยับขยายร่างกายนะครับขยับเขยื้อนในบางอิริยาบถเปลี่ยนอิริยาบถของการทำงานของกล้ามเนื้อก็คือเปลี่ยนอิริยาบถการเคลื่อนไหวของตัวเองเนี่ยก็จะทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดก็ทำให้เกิดการสดชื่นขึ้นได้เพราะมีเลือดไหลเวียนมีสารอาหารต่างๆที่จะนำไปสู่กล้ามเนื้อส่วนนั้นๆได้ได้ใช้งานและทำงานต่อไปได้